สวัสดีค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้หนูแดงพาพี่พาน้องมาไต่เห็ดเนาะค่ะ มื้อวันพระเนาะ มื้อนี้วันที่ 23 ค่ะ สิงหา 2568 ค่ะพี่น้องคะ ยามค่ำยามคืนค่ะ มาค่ะ เข้าป่ามาแล้ว หนูแดงก็พ้อแล้วค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เรียงแถวกันเลย
คือเก่าครับ ยามค่ำยามคืน ไต่เห็ดคือเก่าพี่น้อง เห็ดระโงกเหลืองครับ
ระโงกเหลือง
มันหมานครับพี่น้อง เห็ดกำลังเป็นที่นิยมเนาะตอนนี้
เห็ดปวก
ป่านี่ไหม
เห็ดอิหยังก็เห็ดระโงกเนาะ จ้า
ป่ากำลังเป็นที่นิยมกันครับตอนนี้ ไผก็ต้องเขาเป็นกระแสครับ เอา ตามลุ้นตามชมกันครับ
จ้า มา นำกัน
ว่าสิหมานบ่ โพนทรายคือเก่าล่ะพี่น้อง ไปครับ
โพนทรายเหมือนเดิม
มื้อคืนคนหลายเนาะ แต่มื้อนี้คนบ่ค่อยมีเท่าใดครับมื้อนี้ ไปครับ ไปลุ้นไปชมกันครับ ว่าสิหมานบ่มื้อนี้ครับ เอ้า ยายพ้อเห็ดปวก เอ้า ตามไปเบิ่งพี่น้อง มาสามคนครับมื้อนี้ เจอเห็ดปวกหนึ่งดอก ว่าซั่นครับ ไป มีไหม มีเพื่อนไหม ไปครับ ไปลุ้นไปชมกันครับ บ่ อ๋อ เห็ดปวกโทน
แม่นจ้ะ
บ่มีครับ เมา
เจ้าเพิ่นเนาะ ดอกหนึ่ง
แม่นบ่
แม่น ดอกแรกแหกหมาน
แหกหมานครับ เอา เห็ดปวกแดง
เพิ่นเหลือไว้ให้
แม่น เห็ดปวกโทน
บ่ได้ สองดอก บ่โทนได้สองเลยนี่
สองดอกบ่ เอาครับ แหกหมานครับพี่น้อง ปวกแดงครับ
แหกหมานจ้า สองดอกอยู่จ้ะ
แหกหมานแล้วพี่น้อง ระโงก ปวกแดง ตามลุ้นตามชมกันครับมื้อนี้ คืนนี้ เอาแล้วพี่น้องครับ พ้อแล้วพี่น้อง
อยู่เนาะ มา แหกหมาน
แม่น แหกหมานเลย หมู่ อุ้ย
โอเค
เอาครับ แหกหมานครับ หมู่แรก ไฟ แหกหมานเลยพี่น้อง หมู่นี่ หลายดอกอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
ไฟสะท้อนครับ ไฟมันสะท้อน เออ
สะท้อนไฟเฮา
แม่น
พี่น้อง อุ้ย นี่จ้ะ
มา
นี่จ้ะ สวยงาม
ขายาวๆ พี่น้องครับ มา โอ้ย เนี่ย
โอ้ย โอ้ย
ออกแบบ
งามแฮงเนาะ
ห่างๆ พี่น้อง
แต่ว่าดอกนี่
แม่น
งามแฮงค่ะ
หลายดอกอยู่แต่ออกห่างกันพี่น้อง เอ้า ดอกใส่ได้อยู่พี่น้องครับ
ดอกมันบ่ถืกฝน
แม่น เมื่อคืนนี่ฝนตกเนาะ
แม่นจ้ะ
มื้อนี้สงสัยฝนบ่มา แต่ทางบ้านตกอยู่ ไฟสะท้อนนะ
โอเคปะ
ครับผม ไปทางพี้พี่น้องครับ ไป ย่างตามคนงัดพี่น้อง ไหน ตัวนี้ดอกสวยครับ สี่ดอกสวยๆ เลย
ห้าดอกนี่อีกนี่ด้วย
เอา นะครับ มองไม่เห็นเลย สวยงามครับแบบนี้ ขาขาดด้วยนะ เปิดออก โอ้ สองดอก มาเอาอีกพี่น้อง เปิดตัวนี้ สองดอกนี่เลยพี่น้องครับ
สองดอกแบบอวบ
แม่น งัดครับ
ๆ ลงบ่ได้จ้ะ
อื้อหือ ขา งามครับ ขึ้นได้ปะ
เดี๋ยวจ้ะ อู้ ขาหัก
หักเลย
ขาเพิ่นหักอยู่เดียว
แม่น ฮากไม้ เนาะ ได้เท่าใดเท่านั้นแหละ ได้บ่
ได้ส่ำนี้
เอ้า มีอีกบ่ ฮะ
หัวมัน
บ่ ขออนุญาตเปิดหาเนาะพี่น้อง เอาครับ พี่น้องครับ หมู่แรกแหกหมานพี่น้อง ประมาณ 10 กว่าดอกพี่น้องครับ งามๆ เลยพี่น้อง สวยงามครับ แหกหมานพี่น้อง ไป ไปกันต่อพี่น้อง พี่น้องครับ เห็ดระโงก
ระโงกขาวค่ะ
แม่น กำลังไข่ งามๆ พี่น้องครับ ระโงกขาว เริ่มออกเนาะ เห็ดระโงกเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ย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  ไปครับ
ขาวเหลือง
แม่น ขาวเหลืองก็เริ่มออกแล้ว ไปครับ
ระโงกขาวแล้วจ้ะ งามๆ เลย
บานเนาะ
บาน ระโงกเหลืองจ้ะ เก็บขาวเก็บเหลืองเนาะ ระโงกเหลืองคือเก่าจ้ะ โอ้ ดอกงามๆ เลยจ้ะ
ช่วงนี้มีแต่เห็ดระโงกเนาะ เห็ดปวกบ่ปานใดพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง นี่ครับพี่น้อง
ผลงาน
ผลงานแค่นี้ครับ ไป ยาวไกลครับวันนี้ ไปพี่น้องครับๆ
ออกไปห่าง
พ้ออีกหนึ่งหมู่พี่น้อง ห่าง ออกแบบห่างๆ อยู่คนละมุมคนละแจเลย
จ้ะ
มาพี่น้อง ดอกบ่ค่อยใหญ่ครับ
ความออก
แม่น กำลังจะขึ้น ขา ขาใหญ่เนาะ มีบ่
ฮะ เออ
ขึ้นอยู่บนเลย
แม่น แล้วมันออกไปถึง จ้ะ ไหลไปเรื่อย
ๆ มีสามคน เข้าป่าครับพี่น้อง
สามคนกับแม่จ้า มื้อนี้ ให้ผู้ขามันหมานเด้อ จ้ะ ไป
มาพี่น้องครับ
เอาไปหมด เอาเลยก่อน
เอาเลยครับ หมู่ 6
หมู่ 6 จ้ะ
โอ้ย ขายาวๆ เลยพี่น้อง
หนึ่ง
หมู่
หมู่ 6 นะคะ
สวยๆ ครับ
ปวกขาวใหญ่ จ้ะ อู้ ขา ละโงกขาวจ้า ดอกงามๆ เลย
มาพี่น้องครับ
ละโงกจ้ะ
เห็ดละโงก
ละโงกขาว
ไปพี่น้องครับ ย่างอ้อมป่าแล้วพี่น้องมื้อนี้ บ่ค่อยออกพี่น้องครับมื้อนี้ ย่างกลับบ้านแล้วครับ ย่างไปขึ้นรถพี่น้อง สงสัยสิได้กลับบ้านแล้วครับพี่น้อง แม่น ฝนก็คือสิตกแล้วพี่น้องครับ แม่น มาเบิ่งผลงานครับมื้อนี้ เห็ดปวก
จ้า
เห็ดปวกไฟ
ปวกไฟ
นี่ครับพี่น้อง เห็ดปวกมื้อนี้ครับ
หมานอยู่จ้ะ
ตอนนี้เห็ดระโงกครับ
จ้ะ เห็ดระโงก
เห็ดระโงก นี่ ไข่มันก็มี
ไข่หลายอยู่
แม่นครับ ตอนนี้เห็ดรวมพี่น้อง มาเบิ่งสามชนิดครับมื้อนี้ นี่ครับ เห็ดรวม บ่ค่อยได้เก็บครับ เห็ดรวมครับ นี่ครับ พระเอกของเรื่องครับมื้อนี้ พระเอกของเรื่องครับ เห็ดปวกครับผม ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงคืน เกือบตี 1 แล้วพี่น้อง
ได้เวลาเมือบ้านแล้วจ้ะ
แม่นครับ
ค่ะ มื้อนี้ก็หมานอยู่เนาะค่ะพี่น้อง หมานอยู่ค่ะ พอได้อยู่ค่ะพี่น้องค่ะ คนก็หลายคือเก่าค่ะพี่น้อง ป่านี้เนาะ อำเภอโพนทราย หลายเหมือนเดิมค่ะ มีความหมานอยู่ค่ะ มื้อนี้หนูแดงค่ะ สำหรับคลิปนี้หนูแดงขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็รับชมคลิปหนูแดงกับบ่าวเม้งได้เลยค่ะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
หมานอยู่ค่ะ หมาน เห็ดปวก เห็ดระโงก งามๆ ค่ะ
เห็ดระโงกอยู่ข้างล่างเนาะพี่น้อง งามๆ พี่น้อง สวยงาม ไปครับ กลับบ้านครับ
บ้านจ้า